ครับ วันนี้พอดีอาหารหมดเพิ่งไปซื้อมาครับ <laughs> หิวใหญ่แล้วครับเด็กๆเนี่ย วันนี้มีเมนูเด็ดด้วยนะครับ นี่มี น่องไก่ให้ด้วยนะ วันนี้มี ปีกไก่ด้วยนะครับ ปีกไก่แล้วก็เป็นซี่โครงนะครับ แบ่งสามแบบสายสไตล์ มูซาวไหม หรือละออกอ่ะ หิวละหิวละ
เอาหมูซาก่อนหมูซาก่อน
เอามูซาก่อนวะมูซากินซี่โครงกันได้ไหม
โอ้
มูซามันกินเยอะอ่ะซี่โครง แย่งละอ่ะ
โหยเอาตัวนี้ให้ละอ่องเอาให้ละอ่อง
เบลล่าเบลล่า ละอองป่ะอ่ะเบลล่าเอาปีกไก่แล้วกันอ่ะ <laughs> ตัวเล็กได้ยินนะครับ ข้างหลังบ้าน เอาอย่าเพี้ยง ไปของอย่าของอยู่นี่นี่ล่ะ อ่ะ ลอง อ่ะ ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่เอาไม่เอาเอาของตัวเอง ของตัวเองมันขาดไปสายกู ไม่เอาไม่เอาไม่กิน
ของตัวเองค่ะไปพุ่นแล้วทางลงไปตารางพุ่น
เออ อ่ะ นี่เอาไว้ให้เบลล่านะครับ ไม่เอา ให้กินในห้องเจ้าของในห้องเจ้าของห้องเจ้าของอยู่ไหน <laughs> หิวแห้งหิวแห้งเอาปุ๊บอ่ะ เบลเบลอ่ะ อันนี้รีบ อ่ะ ก็อาหารเย็นครับ ประมาณนี้ครับ สิ้นเดือนก็จะมีน่องให้กินหน่อยนะครับ ต้นเดือนก็จะต้องกินซี่โครง เสียงตอนนี้น้องหมาก็ข้างหลังบ้านได้ยินเสียงนะ มีเสียงร้องละ ตัวเล็กถ้าอยู่ ตัวสองตัวก็อย่างเงี้ยครับ ถ้า เห็นคนเดินผ่านไปก็จะมีการส่งเสียงเป็นธรรมดาของลูกสุนัขนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับ ภารกิจให้อาหารน้องหมา ก็เสร็จสิ้น โอ้มันมีมดไม่น่าสงสัยมดขึ้นไม่น่ามันวิ่งไป โอเคครับสวัสดีครับ นี่มันขึ้นมดขึ้นโอ้ยดีมด
ยับหมองให้อาหารมันหน่อย
เดี๋ยวมันก็ขาไปเอง เข้ามาเทนี่แหละหมดมันขึ้น แล้วพ่อบอกมูซามันเรียนทำเด็กนี้ จะว่าปะ
อืม